ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใครมีรถ อดแน่นอน
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว 3 TV กันอีกแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้แอดมินก็จะมาบอกความคืบหน้าค่ะสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากเดือนกรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะครม.เขาก็ได้มีการพิจารณาถึงหลักเกณฑ์เบื้องต้นที่จะเปิดให้มีการลงทะเบียนในรอบปลายปี 2563 นะคะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะทางครม.เขาก็มีการประชุมว่าจะเปิดลงทะเบียนในปีนี้ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะในการประชุมในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาก็ได้มีการเลื่อนไปเป็นต้นปี 2564 นั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดเกณฑ์การพิจารณานะคะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับเกณฑ์พิจารณานะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะอันนี้เดี๋ยวแอดมินจะสรุปเป็นหัวข้อใหญ่ๆให้ฟังกันก่อนนะคะ6ข้อซึ่งเป็นข้อมูลในเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะจะมีการตัดสิทธิ์ผู้ที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วทั้งระบบนะคะประมาณ14ล้านราย ส่วนข้อที่2ค่ะเปิดให้ลงทะเบียนแบบเท่าเทียมกันใหม่โดยใช้หลักเกณฑ์พิจารณาใหม่ทั้งหมดนะคะข้อที่3นะคะจากที่เคยประชุมว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในปลายปี 63 นี้นะคะเขาก็มีการแก้ไขเปลี่ยนเป็นต้นปี 2564 ข้อที่4นะคะก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน5หน่วยงานเท่านั้นนะคะข้อที่5ค่ะเพิ่มการพิจารณาเรื่องบ้านรถและก็บัตรเครดิตเข้ามาด้วยส่วนข้อที่6ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเปลี่ยนจากคำนวณรายได้ต่อคนต่อปีให้เป็นครอบครัวต่อปีค่ะ ส่วนรายละเอียดของ6หลักเกณฑ์นี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาแจกแจงให้ฟังกันค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะที่เป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งระบบนะคะเนื่องจากผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐชุดนี้นะคะจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ก่อนปี 2562 ซึ่งข้อมูลในระบบไม่อัปเดต และก็มีเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตการทำบัตรเป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะทุจริตกันในเรื่องจนจริงๆทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่ได้ก็เป็นคนที่จนไม่จริงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็รวมไปถึงฐานเสียงของพรรคการเมืองบางพรรคด้วยนะคะ เส้นสายในการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้ยึดตามเกณฑ์จริงจังนะคะ แล้วก็ครอบครัวข้าราชการสามารถทำบัตรได้นะคะ ซึ่งเรื่องการทุจริตเหล่านี้นะคะ เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องมีการตัดสิทธิ์ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม 14 ล้านคนทั้งระบบนะคะ เพื่อให้ไปลงทะเบียนในรอบใหม่พร้อมๆกันอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งระบบโดยใช้เกณฑ์พิจารณาใหม่ ซึ่งล่าสุดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เขาก็จะมีการพูดคุยถึงเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการสรุปกันออกมาเป็นหลักเกณฑ์นะคะ ที่แน่นอน ยังไงท่านผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารตรงนี้กับข่าว3 TV เอาไว้ได้เลยนะคะ เราก็จะรีบมาอัปเดตให้ฟังกัน ส่วนข้อที่3นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรัฐเท่านั้นนะคะ เพื่อความโปร่งใสในการดำเนินการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ เขาก็ได้กำหนดหน่วยงานรัฐ 5 หน่วยงานนะคะ เพื่อเอาไว้ให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ ซึ่งหน่วยงานนั้นนะคะ ก็ได้แก่สำนักงานเขตนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ คลังประจำจังหวัดนะคะ สาขาธนาคารกรุงไทย สาขาธนาคารออมสินนะคะ รอบนี้มีสาขาธนาคารธกส.เพิ่มมาด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการพิจารณาหน่วยงานที่เหมาะสมในพื้นที่ห่างไกลอีกครั้งด้วยนะคะ อาจจะมีการเพิ่มอีก 5 หน่วยงานตรงนี้เข้ามานะคะ หรือลดจำนวนไปยังไงก็ติดตามข่าวกันเอาไว้ได้ค่ะ หลักเกณฑ์ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือนำข้อมูลบ้านรถแล้วก็บัตรเครดิตเข้ามาพิจารณาด้วย โดยจะยึดตามความเหมาะสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้ที่จะมีบัตรเครดิตได้นะคะ จำเป็นต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไป แน่นอนนะคะว่ารายได้ทั้งปีจะต้องเกิน 100,000 บาทแน่ๆ หรือเรื่องรถนะคะ ก็จะพิจารณานะคะว่าในครอบครัวมีรถกี่คันนะคะ หรือว่ามีรถเกินความเหมาะสมหรือไม่เป็นต้นค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ ก็เปลี่ยนจากพิจารณารายได้ต่อคนนะคะ เขาก็จะพิจารณาเป็นทั้งครอบครัว ก่อนหน้านี้ค่ะ จะพิจารณาจากตัวบุคคลที่จะทำบัตรนะคะ เช่น ในทะเบียนบ้านมี 3 คนนะคะ แต่ละคนก็มีเงินเดือนแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ก็จะสามารถทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทั้ง 3 คนเป็นต้นนะคะ ซึ่งเกณฑ์การพิจารณาแบบใหม่นะคะ ก็จะนำบุคคลในบ้านทั้งหมดมาคำนวณนะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้ฟังกันนะคะ เช่น ในบ้านมี 3 คนนะคะ คนที่ 1 มีรายได้ 150,000 บาทต่อปี คนที่2มีรายได้ 100,000 บาทต่อปี ส่วนคนที่3ว่างงานนะคะ ไม่มีรายได้ทั้งปี เขาก็จะเอาเงินทั้ง3คนนี้นะคะ มารวมกันแล้วก็เฉลี่ย ก็คือนำรายได้ของคนแรกนะคะ 150,000 บาท บวกกับคนที่2 100,000 บาทต่อปี บวกกับคนที่3ที่ไม่มีรายได้ทั้งปีก็คือเป็น0นะคะ รวมๆกันแล้ว3คนนี้ก็มีรายได้ 250,000 บาท เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาหาร3ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ เฉลี่ยคนละ 83,333 บาท แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ก็คือไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลล่าสุดนะคะที่ทางครม.เขามีการประชุมออกมา หากมีข้อมูลหลังจากการประชุมในเดือนธันวาคมนี้อีกครั้งนะคะ แอดมินก็จะรีบมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะข่าว3ทีวีก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถ คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว3ทีวีกันเอาไว้เยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะหรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะก็ขอฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะช่องของเรานะคะให้กับพวกเราข่าว3ทีวีด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะหรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ข่าว3ทีวีสวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว3ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว3ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว3ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว3ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ